วันอาทิตย์นี้มื้อสุดท้ายแล้วเด้อทุกคน แม่นไผบ่ไปบอกเลยว่าพลาด แต่ละฮ้านนี่ก็งัดเอาแต่เมนูเด็ดเมนูใหม่มาอวดกัน แอดกับเจ๊รอซิมสองคนบ่ไหวจนได้เอาน้องๆ มาช่วย ตอนแรกๆ นี่ก็อาจจะตาหวานเด้อ แต่ว่าเดิกๆ มาพากันตาค้าง บ่จักมัทฉะ บ่จักกาแฟ พากันไปเลาะซิมจนทั่วทุกฮ้านพี่น้องเอ๋ย ฮ้านใดว่าเด็ด ฮ้านใดว่าแซ่บ เฮาก็ไปจัดมาจนหมด กะสิให้ว่าจั่งใด กะแนวคนมันอยากซิมอยากลอง โดยเฉพาะฮ้านนี้ แอดเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะฮู้จักดี ซิกเนเจอร์เลย ถ้าบ่ได้ด่าลูกค้าละแม่นเพิ่นบ่ยอมขาย
หวย ฮ้านนี้บ่แซ่บดอก กินฮ้านอื่น
อันนี้ไม่ได้เรากินฮ้าน
ขอบพระคุณที่เข้าถึง Signature Layer Custom Soft Power On The Rock Healthy นะคะ อร่อย มันตอบโจทย์ มันเข้ม มันข้น มันลงตัว มันเป็นอะไรที่หาความรู้สึกไม่ได้ ต้องมาหาความรู้สึกด้วยตัวคุณเองนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายมากันเยอะๆ นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ปรบมือ โกยริบบิ้น โกยริบบิ้นหน่อย
แม่ค้าฮ้านนี้เพิ่นลมเก่งๆ นะทุกคน เจ๊ใหญ่หลงคารมก็เลยจัดไปสองกล่องบักใหญ่ แต่ว่าบ่าวนี่ฮ้านเพิ่นนี่บอกเลยว่าแซ่บทุกหน้าเลยเด้อ ออกจากฮ้านบ่าวนี่เจ๊ใหญ่ก็ไปจัดเมนูนี้ต่อ เบิดไปเป็นจอกที่เท่าใดแล้วบ่ได้นับเลยทุกคน เอาเป็นว่าพากันไปรอซิมเบิ่งนะจ๊ะ วันอาทิตย์นี้จะได้ฮู้แล้วว่าแม่นไผจะเป็นผู้ได้แชมป์ อยู่ที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ชั้น 1 เริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนฮอด 6 โมงแลงเด้อ แล้วเจอกันนะจ๊ะ นักเลงต่อนกะสิไปคือกัน